อาจารย์เจตเผยความจริง หูฟังบลูทูธที่เป็นตัวล่อไฟฟ้าแรงสูงล่าสุดไม่ใช่เรื่องจริง อาจารย์เจตหรือดร.เจษฎา เด่นดวงบริพัตรอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าหูฟังบลูทูธไม่ได้ล่อไฟฟ้าแรงสูงที่มีการแชร์คลิปวิดีโอเหมือนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นริมรางรถไฟพร้อมกับคำเตือนทำนองที่ว่าหลีกเลี่ยงการใช้หูฟังบลูทูธใกล้รางรถไฟฟ้าเพราะเมื่อเปิดชุดหูฟังบลูทูธบนโทรศัพท์มือถือของคุณจะมีกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำจากสายไฟฟ้าแรงสูงบนรถรางไฟฟ้าเข้าถึงโดยตรงผ่านหูเข้าสมองหลีกเลี่ยงการใช้บลูทูธบนชานชาลาฝั่งรถไฟเมื่อขับรถหรือยืนใกล้ช่องทางรถไฟฟ้า และสิ่งที่อาจารย์เจตจะบอกต่อไปนี้ก็คือเรื่องนี้ไม่จริงนะครับเรื่องนี้เป็นข่าวปลอมที่เอาคลิปข่าวอุบัติเหตุที่ประเทศอินเดียมีคนถูกสายไฟฟ้าขาดผ่านลงมาจนไฟฟ้าดูดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหูฟังบลูทูธและผู้เชี่ยวชาญก็ยืนยันด้วยว่าการใช้หูฟังบลูทูธใกล้กับไฟฟ้าแรงสูงนั้นไม่ได้ทำให้เกิดการล่อไฟฟ้ามาช็อตได้ข่าวปลอมที่แปลมาจากคลิปไวรัลที่เผยแพร่กันมาตั้งแต่ต้นปีก่อนในต่างประเทศซึ่งเป็นชายสองคนกำลังยืนคุยกันอยู่ข้างรางรถไฟฟ้าแล้วคนหนึ่งเหมือนถูกไฟฟ้าช็อตจนหงายหลังลงไปในรางในขณะที่อีกคนหนึ่งวิ่งหนีออกไปได้พร้อมคำอธิบายอ้างว่าผู้ชายที่ล้มลงไปบนรางไฟฟ้านั้นถูกไฟฟ้าดูดเนื่องจากเขาได้ใช้อุปกรณ์หูฟังไร้สายแบบบลูทูธในขณะที่ใกล้กับระบบจ่ายไฟและสายไฟฟ้าแรงสูงของรถไฟฟ้าพร้อมกับคำเตือนที่ว่า หลีกเลี่ยงการใช้หูฟังบลูทูธในบริเวณที่มีไฟฟ้าแรงสูงสมองจะถูกไฟฟ้าช็อตโดยตรงจนเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว แต่ในความเป็นจริงแล้วสำนักข่าว AFP ได้ตรวจสอบย้อนหลังคลิปวิดีโอดังกล่าวและพบว่าเป็นเหตุการณ์ในประเทศอินเดียที่สถานีรถไฟฟ้าขันปุระในรัฐเบกองตะวันตกเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมในปี 2022 ซึ่งตามรายงานข่าวของสื่อท้องถิ่นนั้นระบุว่าผู้เคราะห์ร้ายดังกล่าวและเพื่อนอีกคนหนึ่งนั้นเป็นพนักงานตรวจตั๋วรถไฟ ซึ่งตามในคลิปจากกล้องวงจรปิดได้ถูกสายไฟฟ้าอยู่บริเวณนั้นขาดและพาดลงมาใส่ทำให้เขาถูกไฟฟ้าดูดและบาดเจ็บมีแผลไฟไหม้อย่างรุนแรงแต่ก็ไม่เสียชีวิตโดยสื่อท้องถิ่นนั้นรายงานว่าอุบัติเหตุนี้อาจเกิดมาจากนกไปทำให้สายไฟฟ้านั้นหลุดและรั่วออกมาลงที่ตัวเขา นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ ของประเทศเยอรมนีก็ได้ออกมาปฏิเสธความเป็นไปได้ว่าจะเหนี่ยวนำให้เกิดไฟดูดขึ้นด้วยโดยเขาได้ระบุว่าระบบของบลูทูธกับกระแสไฟฟ้านั้นทำงานกันคนละระบบคนละคลื่นความถี่ไม่สามารถที่จะเกี่ยวข้องกันได้โดยบลูทูธทำงานโดยใช้เทคโนโลยีไร้สายโดยสื่อสารกันด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าหรือความถี่วิทยุที่มีความถี่แตกต่างกันอย่างมากกระแสไฟฟ้าความถี่ต่ำที่นำมาใช้กับพลังงานกับบ้านเรือนรวมถึงรถไฟในขณะที่สนามแม่เหล็กก็ไม่สามารถที่จะเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าได้ ดังนั้นโดยสรุปแล้วเราสามารถยืนใกล้กับสายไฟและรางรถไฟฟ้าได้โดยอุปกรณ์ของบลูทูธนั้นไม่เหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าที่มีความถี่ต่ำเข้ามาหาเราอย่างแน่นอน สรุปประเด็นที่ว่าหูฟังบลูทูธล่อไฟฟ้าแรงสูงนั้นไม่ใช่เรื่องจริง และอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นก็เนื่องจากว่าสายไฟฟ้าขาดใส่ตัวนายคนนั้นพอดี